วูดดี้ บอกมาโปรโมทหน่อย
โล
ยังยัง
ทำอะไรเนี่ย
บอกเขาดิพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาไลฟ์สดเหรอ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีพรุ่งนี้ก็เป็น อ่า การ live stream สิงห์นั่งเล่นนะครับ ครั้งที่
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
หลายรอบแล้ว
เพื่อ เปิด สมทบทุนบริจาคในการซื้อชุด พี พี อี นะครับ ที่ ช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะครับ ในในช่วงวิกฤตโควิดช่วงนี้นะครับ เราได้สมทบทุนไปแล้วสองรอบ ด้วยกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วรอบที่แล้วเราทะลุสองล้านบาทเลย แล้วเราก็นำซื้อชุด พี พี อี เพื่อบริจาคให้ กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้
สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น
งานเริ่ม สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น หรือบ่ายสามนั่นเองนะครับ
เล่นไปเรื่อยๆ
ก็ เล่นไปเรื่อยๆเหนื่อยก็
เหมือนคราวที่แล้ว
เหนื่อยก็เหนื่อยก็นอนครับ โอ้คราวที่แล้วผมนอนประมาณสามตื่น
คราวที่แล้วเสร็จตีไหนครับ
ตีห้าครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับงานดีๆกิจกรรมดีๆจากพวกเราชาวบ้านสิงห์ทุกคนเลยนะครับเจอกันแน่นอนครับทุกสังกัดเลย
เที่ยวมัน พากันม่วนๆมันคล้ายๆมาเที่ยวกัน
ไม่ว่าจะเป็น เอส พี สิงห์เรคคอร์ด แล้วก็สิงห์มิวสิกนะครับ
แล้วก็พนักงาน
อ่ามีพนักงานด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่ๆวงละไมหันษาหรือจากสิงห์เลเก้ด้วยครับผม
เออ ใช่
ใช่ครับผมก็เจอกันแน่นอนนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะจัดหนักจัดเต็มศิลปินมาทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวพันเสาสัญญาณเป็นปาก
เรียกมา เรียกมา
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เขามีคนดึงไปจูจีอ่ะ
พี่อย่า spoil สิ
มีคนลากไปจูจีอ่ะ
เอาเอามาคักซะ
ไปดูดูไปดูดูวูดดี้
เท่ว่ะ โอ้ ชอบจังเลยว่ะ ไหนล่ะ กีตาร์กระดิ่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือเราจะมาทำอะไรครับเนี่ย
โปรโมทเฉยๆ
เราไลฟ์ตั้งแต่วันนี้เลยไหม ไม่ที่เหรอวะ
เปิดปฐมมาเลิกเลยว่าเราเมื่อเนี่ย
มันเหมือนกับเรานั่งอยู่ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้อะไรประมาณนี้นะ ขอโปรโมทนะครับผมเป็นงานเขาเรียกว่านั่งเล่นบ้านสิงห์ใช่ไหมครับคุณวูดดี้
ครับครับครับใช่ครับ
นั่งเล่นบ้านสิงห์พรุ่งนี้เขาเริ่มกี่โมงครับคุณวูดดี้
พรุ่งนี้เขาเริ่มอ่า
สิบห้า
สิบห้าครับสิบห้านาทีครับเรียก
สิบห้านาทีห้านาทีแล้วก็จบเลย
ใช่ครับ
อืมเงินบริจาคน่าจะได้ข้าวผัดสองจาน พรุ่งนี้นะครับฝากด้วยนะครับผม
บ่ายสาม
อ่าพรุ่งนี้นะครับฝากด้วยกันได้สิงห์นั่งเล่นนะครับบ่ายสามคือเรา เราเราจะไม่กำหนดเวลาเนาะ เราจะตั้งแต่บ่ายสามนี่จนกว่าศิลปินเราจะหมด
ใช่
อ่าเราจะไปเรื่อยๆจนกว่าศิลปินเราจะหมดพรุ่งนี้เราก็จะนุกก็จะร่วม เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับผมมาร่วมทำบุญด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการซื้อชุด พี พี อี ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ support ทุกอย่างที่ที่ที่ทุกๆคนนะครับหรือว่า FC หรือว่าพี่น้องชาวไทยเราขาดเหลือนะครับผมก็ทักมาทางเพจสิงห์ได้นะครับผมเราก็จะช่วยกันนะครับ สักหนึ่งผลงานเพลงก่อนไป ตั้งใจไป
ตั้งแล้ว
ลืมหาแล้ว
ก็ได้ปักกันอยู่บ่ล่ะ
น้อยใจ ในโชคชะตาที่เราเกิดมา บ่แม่นคู่ กัน ได้หูจักได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง ก็อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพลียให้ได้พอ แต่ความหม่นหมองใส่เห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นหยัง เดี๋ยวมาร่วมทำบุญด้วยกันครับเจอกันครับพรุ่งนี้บ่ายสามตรงกับสิงห์นั่งเล่นครับผม
เฮ้ยลืม มีโทรเข้ามาด้วย
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่โทรเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อ ไม่เขาเขาก็จะรู้อยู่แหละใช่ไหมล่ะ
เผื่อเขาไม่รู้
เขาเขาก็จะรู้แหละแต่ว่าบางบางคนอาจก็อาจจะไม่รู้เนาะพรุ่งนี้นะครับสิงห์นั่งเล่นเริ่มตั้งแต่บ่ายสามจะ
ใช่
ร่วมเขาเรียกว่าจัดเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆจากบ้านสิงห์ร่วมให้พี่ๆน้องๆได้
สวิตช์
ได้ทำบุญด้วยกันร่วมทำบุญด้วยกันช่วยกับ
สวิตช์เปิดดี เปิดอะไร
ช่วยให้กับพี่ๆ FC ทุกคนช่วยให้กับพี่น้องที่ตอนนี้ประสบปัญหาโควิดหรือหลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็พิเศษเหมือนเดิมครับ
มันอยู่เครื่องเลยใช่ไหม ถอดเอฟเฟกต์เสียง
ครั้งก่อนเราก็มีโทรเข้ามาคุยด้วยครั้งนี้ก็มีโทรเข้ามาคุยเหมือนกันอาจจะคล้ายๆซูมแหละแต่ว่าจะไม่ได้เห็นหน้ากันแต่ว่าเราจะโทรหากันแค่เสียงอยากฟังเพลงอะไรฟังเพลงนี้ไหมเดี๋ยวผมจัดให้คุณนะอะไรประมาณนี้
อือหือ อือหือ อือหือ
นะครับผมฝากด้วยพรุ่งนี้เจอกันครับสิงห์นั่งเล่นบ่ายสามตรง
ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายฝันดีทุกคนครับ